สวัสดีค่ะ แม่ใหญ่ใหม่ JO1 Official ค่ะ จะกลับบ้านแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่บ้านสวนนะคะ สวนน้อยธนิดาธานัทนะคะ จะกลับบ้านแล้วนะคะ อดบ่ได้พี่น้อง อดบ่ได้ เหลียวมาเห็นอันผักบุ้งแม่ของโปรดแม่ใหญ่ใหม่ โอ้ย ฝนยังตกปล่อยๆ อยู่พี่น้อง ลงเม็ดเป็นอย่างๆ อยู่ แม่ใหญ่ใหม่มักกินผักบุ้ง อดไม่ได้นะคะ เบิ่งพี่น้อง ข่อยสิเก็บผักบุ้งไปกินกับแจ่วก่อน ผักบุ้งเทิงโคกค่ะ นี่ไหม เลือกเอายอดงามๆ ค่ะพี่น้อง เก็บเอายอดงามๆ มันได้ฝนค่ะพี่น้อง เอาปอกแป๊กปอกแป๊กมาอีกแล้ว ปอกแป๊กปอกแป๊กมาอีกแล้วค่ะ ผักปลอดสารค่ะพี่น้อง อยู่เทิงโคกนี่ล่ะ เทิงโคกนี่ล่ะ นาแม่ใหญ่ใหม่ แค่นี้ก็พอกินแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเรากลับบ้าน เอ้า มาพ้อนี่อีกละ ว่าสิพ้อ โอ้ย มันหลายเรื่องเก็บผักบุ้ง เต็มกำมือแล้ว เต็มกำมือแล้วค่ะ ผักบุ้งนาเรานะคะ อึ๊บ โอ้ย หม่องนี้ก็งาม นี่แม่พี่น้อง ยอดงามๆ อัวๆ พุ้น ฟังเสียง หล่นแล้ว พอแล้วค่ะ กลับบ้านกัน เราไปเก็บ ผักกาดน้อย ไปกินกับน้ำพริกค่ะ ฝั่งนี้เป็นผักกาดหินค่ะพี่น้อง อึ๊บ กาดน้อยผักกาดจอ ตรงไหนหนาๆเราก็แบ่งเอาไปกินค่ะ พอแจ่วแล้วค่ะ สองตายาย พอแล้วหนึ่งแจ่วนะคะ ผักสด เดี๋ยวเราเอาไปล้างน้ำหลายๆน้ำนะคะ เดี๋ยว อันนี้น้ำฝนค่ะที่เราใส่ถังรองไว้นะคะ เดี๋ยวล้างอีกครั้งค่ะ เดี๋ยวไปบ้านค่อยล้างอีกรอบ เอาน้ำสะอาดล้างอีกรอบ ลงเม็ดอีกแล้ว ฝนมาอีกแล้วค่ะ บรรยากาศชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ ได้ผักกินกับน้ำพริกเย็นนี้แล้วค่ะ โชคดีมีความสุขทุกท่าน เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ